เพราะหอมเนี่ยเป็นคนที่รู้เรื่องสกินแคร์มากๆ
ค่ะ
และผิวหอมเป็นผิวที่sensitive มีปัญหามาทุกยุคทุกสมัย มีหลายปัญหามาก แล้วก็ตัวเขาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าถ้าเกิดหอมใช้ได้ คนอื่นก็ใช้ได้
ทุกคนก็ใช้ได้อืม
เพราะรู้สึกว่าหน้าเราหนักตัวนี้เป็นตัว Aura Blue ซึ่งก่อนที่หอมจะใช้อะไรหอมจะศึกษาก่อนว่ามันคืออะไร อันนี้เป็น Double C Double C คือเป็นวิตามินซีที่ผสมกับ hyaluronic acid
อืม
ช่วงหลังๆ เราจะได้ยินคำว่าไฮยาเนี่ยเยอะมากๆเลยเพราะอะไร
ค่ะ
เพราะไฮยามันเป็นตัวกระตุ้นคอลลาเจน หอมบอกเลยหน้าดีไม่ดีเด็กไม่เด็กอยู่ที่คอล
อืม
ที่คอลลาเจน
ลาเจน
ครับ
ตัวนี้นะคะตัว hyaluronic เนี่ยมันมีนวัตกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นกับขวดนี้ คือถ้าเราฟังเอาวิตามินซีช่วยเรื่องผิวใสเราก็รู้อยู่แล้ว hyaluronic ก็ช่วยเรื่องกระตุ้นคอลลาเจนก็รู้กันอยู่แล้ว
ผิวขาว
แต่นวัตกรรมใหม่ในขวดนี้ที่หอมชอบ คือเขาใช้นวัตกรรมencapsulation
อืม
encapsulation มันจะเหมือนแบบทำไมเรากินยาแล้วมันต้องมีแคปซูลอะ
อืม
อืม
เพราะถ้าเรากินยาผงลงไปเลยอะมันจะละลายถูกไหมคะ
อืม
ค่ะ
แคปซูลตัวนี้มันจะทำให้เป็นเกราะป้องกันลงไปยังกระเพาะคุณแล้วค่อยแตกตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
อืม
อืม
ซึ่งตอนนี้นวัตกรรมเนี้ยมันลงมาในครีมแล้ว
อืม
อืม
ปกติทาวิตามินซีมันจะลอยอยู่บนหน้าผิวเลยค่ะ แล้วมันก็จะระเหยไป มันไม่ลงใต้ชั้นผิว
อืม
อืม
แต่ณวันนี้พอมันมีแคปซูลตัวนี้ encapsulation ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเกราะป้องกันที่ทำให้ เดี๋ยวนี้โมเลกุลน่ะมันเล็กแล้วนะมันลงไปใต้ชั้นผิวแล้วมันค่อยแตก
อืม
อืม
ค่อยแตกในผิว
จากนั้นผิวมันจะดีตั้งแต่ชั้นในมีผลยังไงบ้าง ลดเมลานีนค่ะ ถ้า
ก็คือเม็ด
เม็ด
คุณอยากผิว
สี
สีเม็ดสีใช่ไหม
ใสเม็ดสีเม็ดสีตัวนี้เป็นตัวการของฝ้ากระต่างๆที่เกิดขึ้น
อืม ค่ะ
อืม
ฉะนั้นถ้าเกิดเราลดตรงนี้ได้ เราก็จะกลายเป็นคนที่หน้า bright หรือกระจ่างใสซึ่งอันนี้เนี่ยนะคะเขาก็มีโปรโมชั่นเปิดตัวที่นี่ที่แรกสำหรับ
ค่ะ
ครับผม
แฉโดยเฉพาะเลย ปกติขวดหนึ่งของเขาเนี่ยอยู่ที่ 580 บาทมันเป็นราคาปกติ
อืม
normal เลยของเซรั่มซึ่งบางตัวอาจจะแพงกว่านี้ด้วยซ้ำนะคะ แต่วันนี้โปรโมชั่นค่ะ 5 ขวดราคาอยู่ที่ 2,900 บาท พิเศษเปิดตัวที่นี่ที่แรกเอาไป 999 บาทค่ะ
บ้าขวดละไม่ถึง200
โห
ขวดละไม่ถึง
ลดไป
ได้5 ขวด
200
70% นะ
เอาง่ายๆเธอตัว
999
ยาก
เนี้ยเอา
เออราคาดี
มาก
ตัวฉันเองอ่ะ